รายการค้าวันที่ 31 มกราคม บันทึกปรับปรุงรายการตอนสิ้นงวดและปิดบัญชี ข้อที่ 4 คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ ข้อ 5 ปิดบัญชีรายได้ รายจ่ายเข้ากำไรสะสม เข้ามาที่โปรแกรม Smartbiz 366 เลือกเมนู FinGL คลิกที่คำนวณค่าเสื่อม เราจะเลือกคำนวณตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 1 2025 ค่ะ คลิกร้องขอได้เลยค่ะ แจ้งเตือนจากระบบนะคะ ส่งคำสั่งประมวลผลคำนวณค่าเสื่อม ให้คลิกออกได้เลยค่ะ เราจะไปดูรายงานค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา เลือกเดือน 1 ถึงเดือน 1 2025 คลิกร้องขอได้เลยค่ะ คลิกตกลงได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคานะคะ กลับมาที่แอป Smartbiz นะคะ ไปดูที่บันทึกรายการรายวันค่ะ โดยที่โปรแกรมจะบันทึกให้เราอัตโนมัตินะคะ คลิกเข้าไปดูค่าเสื่อมราคาได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นที่โปรแกรมบันทึกให้เราอัตโนมัตินะคะ ดูเสร็จคลิกบันทึกได้เลยค่ะ เราจะมาปิดบัญชีของรายได้และค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสมนะคะ เลือกที่ปิดบัญชีค่ะ เลือกวันที่ 31 เดือนมกราคม 2025 สมุดรายวันทั่วไป คำอธิบายปิดบัญชีรายได้ ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสะสม เสร็จแล้วคลิกปิดบัญชีอัตโนมัติได้เลยค่ะ เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะดึงยอดเงินมาให้เรานะคะ เสร็จแล้วคลิกบันทึกได้เลยค่ะ เราจะมาตรวจสอบนะคะว่าโปรแกรมได้ปิดบัญชีเข้ากำไรสะสมให้เราหรือยัง ไปที่บันทึกรายการรายวันค่ะ โปรแกรมนะคะได้มีการปิดบัญชีให้เราแล้วนะคะ คลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ